พี่น้อง มันขนาดไหนปลากดนะ มันเต็มท้องเลย โตพอดีแซ่บเลย แกงข้าวหน่อไม้ส้มก็คักพี่น้อง ต้มยำก็สุดยอด เนื้อ พี่น้อง อันเมนูปลาเฮา อันเฮ็ดต้มยำปลากดก่อนเนาะ นี่ ตัวเดียวก็พอแล้วแหละ สองตัวมันสิหลายโพด ตัวเดียวก็พอดีกิน เบิ่งหนวดยาวๆ <laughs> ตัวนี้กับสามขีดกว่าสี่ขีด พอดีแซ่บ เหลืองอุ้ยหุย นี่แหละ อันน้ำแบบนี้ปลากดแน่นอนเนาะ น้ำขุ่นๆแบบว่าเป็นอัน อันคลองยาวแบบนี้นั่น ถ้าเหยื่อเป็นมันก็แบบนี้แหละ ได้ปลากับปลางาม แต่ได้บ่หลาย มันก็คือกันกับมองใหญ่หั้นแหละพี่น้อง อันนี้หอมแดงเด้อ หั่นต้มยำ มาพี่น้องใส่เครื่องต้มยำเนาะ มีหอมแดง ใบมะกรูด พริกซอย อันข่าตะไคร้ คนอร์ต้มยำสองก้อน ลงไปเลย แล้วก็ปรุงบัดนี้ น้ำปลา ผงอร่อยนัว รสดี แล้วเราสิใส่อันพริกป่นไปนำเนาะ เพื่อให้มันเผ็ด เพิ่มสีสันพร้อม นี่ บ่สะใจ ใส่ไปอีก ได้ให้สมุนไพรออกจักหน่อยเนาะ ออกกลิ่น แล้วเราจึงใส่ปลา พี่น้องน้ำฟุดละ หอมคักปรากฏว่า ตัวบักใหญ่ตัวแรกได้นี่ ย้านมันหลุดเอาว่าซั่นบัดขึ้นมาปลดแต่แทบจะบ่ออก <laughs> ฮ้องเอาว่าซั่น <laughs> ว่ายานมันหลุดเนาะบ่เอาก็สั่นสั่นถ่ายก็ยากบ่บ่เห็นคักเนาะพี่น้องเนาะมันหกมันสั่นจึงลงลง ถ่ายยากแท้ว่าถ้าบ่มีแนวตักนี่ก็โอ้จักสิเอาจั่งใด เอา ลงไป ต้มเดี๋ยวเอาฝาหม้อมาปิด อันนี้ใบกะเพราพี่น้อง ใส่ต้มยำหอม ใส่ใบกะเพราก็เป็นต้มยำโป๊ะแตก เป็นหยังคือเอิ้นต้มยำโป๊ะแตกพี่น้อง อันไผฮู้บอกสาวเพียวหน่อยเด้อ ใส่อันสมัยก่อนบ่ต้มยำแล้วไปใส่กระโปะกระโปะก็เลยแตกบ่ก็เลยต้มยำโป๊ะแตก <laughs> หาแต่แนวสงสัยเด้อ นี่แหละ เราก็อยากรู้เนาะว่าที่ไปที่มาอาหารที่เพิ่นตั้งชื่อมันต้องมีเด้เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่มันต้องมีที่ไปที่มาอาหารแต่แต่ละอย่างที่เพิ่นตั้งชื่อนะมันต้องมีล่ะ อืม <laughs> ต้มยำโป๊ะแตกเนาะ แต่ว่าแซ่บสาวเพียวมักกินต้มยำน้ำใสแบบนี้สาวเพียวบ่มักต้มยำน้ำข้นเนาะถ้าต้มยำน้ำข้นก็ใส่อ่านมข้นจืด แต่สาวเพียวบ่ค่อยมัก เพียวจะมักต้มยำตามน้ำใส แล้วก็เว้าเรื่องเบ็ดนะพี่น้องเนาะ มีมีคนบอกมาว่าใส่อันเบ็ดนะเบอร์ เบอร์สองเบอร์สามเด้อ เจ้าฮู้จักอยู่บ่เบอร์สองเบอร์สามเขาใส่เอาเบ็ดเอ่อเขาใส่เอาปลาหยังเขาใส่เอาปลาฝากับปลาชะโด ส่ำที่ก้อยพี่ อันบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักว่า ถ้าว่าเบ็ดอันเบอร์ อันเบอร์มันน้อยนะแห้งเบอร์ใหญ่เบ็ดนะเออ เลข เลขมันน้อยแห้งเบอร์ใหญ่ถ้าว่าเลขหลายเบอร์น้อยเด้อพี่น้องเด้อ อันเบ็ดที่สาวเพียวซื้อซื้อมาใหม่นี่เบอร์เบอร์เบอร์สิบสองใหญ่กว่าเบอร์สิบสี่ อ่าแล้วก็มีคนบอกมา อันเบอร์อันประมาณยี่สิบแล้ววะถ้าไปยี่สิบเนี่ยน้อยโพดมันที่ซ้ำอ่านั่นก็ตกตกป่านะ ซ้ำสิบเอ็ดนะน้อยโพดจะสาวเพียวว่าถ้าว่าใส่เบ็ดเนี่ยเบอร์ เบอร์สิบห้าสิบหกพอดีทั้งได้ได้ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่และถ้าว่าเบอร์มันใหญ่เกินไปนะถ้าว่าเบ็ดเบ็ดใหญ่เกินไปมันบ่ค่อยคมพี่น้อง ถือป่ามันจะรุดมันจะบ่ค่อยคมคืออันประมาณสิบห้า สิบหกนี่พอดีถ้าว่าเบอร์เบอร์น้อยมันจะคม มันจะคมดีเวลาถึกป่ามันจะแบบเกาะอยู่เลยมันจะอันนั้น แต่ว่าสะเพียวนี่มันยังใหญ่ตัวนี้มันจะเป็นเบ็ดกบ อ่าสำหรับหลายๆคนเพิ่นว่ามาเพิ่นก็ว่าสำหรับอ่าใส่ เบ็ดกบ อืม อันผู้ซื้อมาให้เขาก็บ่ฮู้แหละหาแต่ว่าซื้อมาอย่างเดียวบ่ได้จัก <laughs> เอาก็เอาซื้อมาแล้วเนาะก็ได้ใส่เอาไว้ใส่เบ็ดกบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยจักหน่อยเด้อก็มีคนว่าให้อยากให้สะเพียวอันใส่อันเบ็ดกบให้เบิ่งแต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เพราะว่าน้ำมันหลายนาสะเพียวมันจะติดหนอง มันจะหาหม้องใส่บ่มีนาที่เพิ่นใส่ได้ตลอดน่ะก็คือ เขาบ่ค่อยมีน้ำนาสะเพียวเนี่ยมันติดหนองมันเลยมีน้ำหลายแล้วบ่มีหม้องใส่จักหน่อยพู้นแหละน้ำมันแห้งลงจักหน่อยจั่งสิใส่ได้พู้นล่ะเข้าเข้ามานพู้นล่ะพี่น้อง เอามาพี่น้องได้ละเราจะใส่กะเพราเนาะอืมใส่หลายๆรสมันจั่งหอมอุ้ยหอมคักปรากฏว่า ว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ซีมด้วยบัดนี้ยกโปแถมก้อย <laughs> คาราบาว <laughs> แซ่บคักอืมสุดยอดต้มยำหอมใบกะเพราพี่น้องมันขนาดไหนปลากดนะมันเต็มท้องเลยโตพอดีแซ่บเลย แกงข้าวหน่อไม้ส้มก็คักพี่น้องต้มยำก็สุดยอดเนื้อสดๆเลย เอาตักบัดนี้มาเด้อพี่น้อง ต้มยำปลากด มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มยำ อืม เนื้อ มันครับปลากด แซ่บ ข้าวจ้ำก่อนนะ อื้อ อัน ย่างลงไปเห็นคัน คันมันโก่งเนาะ ยั่ว ยั่ว จับตับจับปอดพัดอัน ยามันหลุด <laughs> มึงมองเอาแต่ตะฟังก็สั่นหัวหัวคนนั้นสิซักลงไปในน้ำสั่นคักสั่นแน่ตะฟังก็ได้ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันบ่เคยใส่ในห้วยจักเทื่อลองเบิ่งเบิ่งเขาใส่จนอ่า แปลนเอาเติร์ด เขาใส่จนเมื่อยแต่ใส่เห็นเห็นเห็นเบ็ดอันหางทิ่มอยู่หั่นบ่โอ้ย เบิดแล้วเนาะว่า <laughs> ใส่จนปลาลึงที่จริงนะ ถ้ามันบ่หลุดมันถึกหลายอยู่เด้พี่น้องตอนเช้าน่ะหลุด ดึงไปคันโก้งก็หลุดถ้าเพียไปเบิ่งนั่น มัน มันสวบมันมันสวบเอาแต่ปลาอะ มันฉลาดพี่น้อง สงสัยคนใส่ดูจนมันฉลาด อันเห็นเบ็ดนี่ ฮู้จักวิธีกินเลยนะ มันก็หย่องหย่องเนาะสวบเอาแต่ปลาแล้วเบ็ดมันบ่เอากับอีกอย่างมันก็ดึงไปมันก็หลุดหลุดหลุดหลายหลังพี่น้องแล้วก็หลังหนึ่งหายหั่นเด้ หาบ่เจอเลย สะเพียวเสียบแน่นได้เพราะว่าสะเพียวอัน ยามมันถึกปลาใหญ่นะ เพราะว่าเราใส่อัน เหยื่อเป็นมันที่ถึกปลาใหญ่ส่วนหลายมันจะมันจะได้แต่ปลาใหญ่ แบบนั้นก็หลุดใส่ยามใดก็ อันบ่มันหลุดใส่ยามใดหายตลอดเบ็ด ถึงนาก็หายเนื้อก็หาย มาพี่น้องกินนำกันทุกคู่ทุกคนเลยฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี